ฝนตกลงมา อึ่ง กบ เขียด เพิ่นก็ออกจากเบ้าครับพี่น้องครับ สวัสดีครับ ไอเจตรวจบัญชี สวัสดีครับ มื้อนี้ผมก็สิมาเบิ่ง พามาเบิ่งอึ่ง อึ่งบ้านครับ อึ่งเข้าบ้านครับผม ครับ หลังจากเมื่อคืนฝนได้ตกลงมานะครับ เฮ็ดให้อึ่ง กบ เขียดนะครับ เพิ่นก็พากันออกจากเบ้านะครับ มารับเอาความชุ่มชื้นของน้ำฝนนะครับ ผมก็เห็นอยู่อึ่งตัวหนึ่งนี่จะเป็นอึ่งบ้านครับ เข้ามา เพิ่นเข้ามาบ้านครับ เป็นอึ่งตัวใหญ่เลย เบิ่งครับ เพิ่นติง เพิ่นบ่ติงเลยครับ เพิ่นบ่ติงเลย เพิ่นนิ่งเลยครับ เห็นบ่ครับ อึ่งตัวนี้ ว้าว เพิ่นพองนะครับ พองโตเลยครับ อุ้ย เพิ่นพองโตครับ เพิ่นพองโต บ่ได้เฮ็ด บ่ได้ทำร้ายเพิ่นนะครับ เพิ่นเข้ามาบ้าน อึ่งตัวนี้ อู้ย เพิ่นพองโตครับ เพิ่นพองโต มาเบิ่งครับ โอ้ย เพิ่นพองโตนะครับ เพิ่นพองโต โอ้ย เพิ่นเข้ามาบ้านได้จั่งใดครับ ดีแต่ว่าแมวในบ้านเพิ่นบ่กินเพิ่นนะครับ อ้าว เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวจักหน่อยผมสิเอาไปปล่อยเพิ่นนะครับ หายากครับ อึ่งเพิ่นออกจากเบ้านะครับ บ่งบอกถึงจะเป็นฤดูฝน ฤดูทำนาครับ อึ่งกบเขียดเพิ่นก็ออกจากเบ้านะครับผม โอ้ย เพิ่นพองโตเป็น ครับ นะครับ อึ่งอ่างครับผม สวัสดีครับ